สวัสดีจ้าพบกับเบนซ์อุดรพากินพาเที่ยวนะประเทศสิงคโปร์อีกแล้วพี่น้อง มาเลยพี่น้องมากินตำบักหุ่งแซ่บๆนำกันค่ะ คุณนะพี่น้องผักบ่มีหยังหลายเด้พี่น้อง อันนี้บ้านเป็นเขาเอิ้นผักกันจองเนาะ บ่ได้ลวกซ้ำพี่น้อง มีบักเขือมีเอ่อ แรดีแต่พี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้ะตำใส่บักกอกเลยนี่พี่น้อง ไปได้หมูยอมาหมูยอแบบหนัง กับแบบบ่หนังพี่น้อง มาเลยพี่น้องเรามากินแซ่บๆนำกันจ้ะ ผักสลัดก็มีพี่น้อง ซื้อมาหลายๆก็กินกับบ่หมดจักผักอีหยังเนี่ย ตำบักหุ่งนัวๆพี่น้อง เรื่องข้าวปุ้นพร้อมพี่น้อง กลับไทยไปพี่น้องได้บักกอกมาก ในมาถูกง่ายนึงแซ่ส่งปิดด้วย ต้มไผ่สีน้ำ มีดตัดเอาพี่น้อง ไม่กล้ากัด ยากเลยครับ หมูยอแซ่บๆพี่น้อง สุดอยากพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่กินซุมื้อได้ขาดบ่ได้ เป็นอย่างว่าที่แบบซุมื้อนะพี่น้อง บ่มีตำบักหุ่งก็ ขอมีตำบักแตงตำบักถั่วนะเป็นคนแบบ มักกินพวกของตำๆซี้นะ แซ่บแรงพี่น้องตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งนัวๆผงชูรสนัวๆปลาแดกพี่น้อง แซ่บแรง อันนี้มันค่อยลวกมันต้องลวกพี่น้องค่อยแซ่บ บางคนเพิ่นก็มักกินดิบเนาะ ถ้าถามเบนเบนมักลวกมากกว่า อืมครับ อืมครับ อืม บ่ได้เอามีดมาตัดบ่กล้ากินเนาะยันเล็กหัก มะเขือกินน้ำตำหุ่งก็แซ่บอะ หมูยอแซ่บเนาะแซ่บแฮงพี่น้องหมูยอ คันบ่เอามีดมาหั่นกินบ่ได้พี่น้องย้านแข้วหัก ย้านเหล็กมันดุ้งออกนะ เอาตั้งไว้เพื่อความสวยงามไปเนาะ กินอันที่มันกินได้นะพี่น้อง หมูยอ จำชื่อบ่ได้ ว่าเป็นหมูยออุบลนี่พี่น้อง แซ่บ ตอกระแซ่บเนาะ รวย เมนก็นอนดุผู้เดียวดอก ไม่ได้นอนผู้ใดดอกนอนผู้เดียว กินข้าวปุ้นเด็ดแซ่บ อ่อนดีไหมพี่น้อง สิ้นเดือนละค่อยสิเขามาถึงสิงคโปร์พี่น้อง มีแบบ แบบนิ่มกับแบบเหนียว อันนี้สิแบบ นิ่มอ่อน เส้นก็นุ่มดีพี่น้อง แล้วก็สิมีแบบเหนียวนุ่มพร้อม อันนี้เส้นใหญ่กว่านี้จักหน่อย อันนี้คือเส้นคล้ายๆมีขาวพี่น้องจะให้เป็นขนมจีนกินขนมจีนแซ่บ ของเขาเองนะพี่น้อง โอ้แซ่บตำหุ่งนัวแห้ง เส้นข้าวปุ้นพี่น้อง มักกินต้มไข่ไหมพี่น้อง ต้มไข่น้ำตำหมักแตงแห้งแซ่บ น้อง เอฟ ซี พี่เบน อันว่าจะเขาไม่เฮ็ดงานสิงคโปร์สองคน เขามาบ่ได้พี่น้อง เป็นคือเขามาบ่ได้ คอมเมนต์มาบอกพี่เบนในเด้อ สิถามเขาว่าสิถามเขายามใดก็ลืม เพราะว่าช่วงหลังๆนี่เป็นยากจักหน่อยนะพี่น้อง ลูกสาวคนโตไปเรียนอังกฤษได้ยากจักหน่อย จั่งใดก็ส่งข่าวมาบอกพี่เบนในเด้อเป็นคือเขาบ่ได้ ว่าเห็นหลายคนเขาก็เขามาได้อยู่นะ แต่ว่าเรื่องเขามาสิงคโปร์เนี่ย อาศัยดวงคือกันเด้พี่น้อง บางคนก็ว่าประเทศสิงคโปร์เป็นเอเชียคือเขายากเขายากพี่น้อง เพราะว่าคันเขาง่ายคนก็ไม่เฮ็ดงานสิงคโปร์หมดหรอกเขายากอยู่ ประเทศสิงคโปร์นี่เป็นประเทศที่เขายาก เพราะว่าประเทศของเพิ่นเนี่ยเป็นประเทศน้อยก็จริงอยู่พี่น้อง แต่ค่าเงินมันสูง แล้วก็เป็นประเทศที่ปลอดภัยนะ ผู้ใดก็อยากเข้ามาเที่ยว เป็นประเทศที่สะอาด กฎหมายเพิ่นสิรุนแรงจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ มักกินไข่แดง ไข่แดงไข่ขาวหมดหมด จ้าพี่น้อง บางคนก็เข้ามาได้บางคนก็เข้ามาบ่ได้พี่น้องสิงคโปร์นะ แล้วแต่ดวงอาศัยดวง บางคนก็เถียงเบนคือสิเข้ามายาก สิงคโปร์เป็นเอเป็นประเทศเอเชียเด้ เอ้าเสียเบนตอบว่าจั่งใดเนาะเข้ามายากก็คือเข้ามายากตั่วเนาะ มื้อหนึ่ง ไปซื้ออันซื้อน้ำกับแม่ค้าอยู่ร้าน อยู่ชลบุรี เพิ่นว่าเพิ่นอยากเข้ามาเฮ็ดงาน เบนก็เลยบอกเพิ่นว่ามันเข้ามายาก ต้องแต่เดินเรื่องอิหยังให้มันถูกต้องตามกฎหมาย เพิ่นก็ว่าหมู่เพิ่นไปประเทศนอก ประเทศฝรั่งอิหยังน่ะคือเข้าง่ายแท้ อันนี้เป็นเอแค่เอเชียคือสิเข้ายาก แต่เอเชียนี่มันเลยเข้ายาก สิงคโปร์นั่นน่ะ สิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆทำไมมันจะเข้าง่ายยาก เพื่อนพี่ไปต่างประเทศอ่ะเป็นประเทศฝรั่งยังเข้าง่ายเลย ประเทศอิหยังเนาะเดนมาร์กหรือเยอรมันอิหยังหรอกมันก็แล้วกับมันเป็นเอเชียนี่ล่ะ เป็นประเทศน้อยๆมันเลยเข้ายากเด้อ เราก็มาใส่อารมณ์กับเบนเด้พี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เลย บ่รู้สิว่าจั่งใดก็ปล่อยให้เพิ่นใส่อารมณ์นะ เอาไปมาเพิ่นก็ทรงแบบ สิอยากอายนะ เขาเลยเว้าอ่อนใส่เบน พอเบนอธิบายให้ฟังหมด เบนก็เลยบอกเอ้าคันพี่ว่ามันเข้าง่าย พี่ก็ไปลองเบิ่งซั้นดอก แต่สำหรับเบนผู้อยู่นั่นมาสิบห้าปีเบนว่ามันเข้ายาก ก็เบนก็เว้าหลายเติบอยู่ล่ะพี่น้อง สงสัยเพิ่นสิอยากอายเนาะก็เลยอ่อนใส่ค่อยเว้าดีกับเบนเขาเว้าอ่อนใส่บ่แม่นเว้าเดียวค่อยอ่อนเว้าใส่เว้า ทีแรกเว้าแรงเว้าเสียงดังเว้าแบบใจร้อนใส่อารมณ์น่ะพี่น้อง แซ่บครับ น้อยน้อยพี่น้องเบนมักกินน้อยน้อย อิ่ม ทั้งแซ่บทั้งอิ่มพี่น้อง ว่าก็กินให้หมดก่อนสิได้ มันโดดน้ำส้มตำเลยนะพี่น้อง มันสิเสีย หมกหุ่ง แซ่บแซ่บแซ่บแห้ง ปลาแดกนี่นัวนัวไปเลยนะ นัวแบบตายบ่เอาเรื่องเลยพี่น้องปลาแดกปลาแดกเบ็ดอุดร ต้มเองตำเอง ว่าที่ผลิตก็สิ้นปีไปแล้วพี่น้องเพราะว่า เป็นก็ติดต่อโรงงานไปแล้ว สิ้นปีแล้วค่อยสิผลิต ตอนนี้ก็แอบลักลอบต้มกินเองได้พี่น้อง เรียกกับปลาแดกค่ะมันต้มกินเองตะกี้ซื้อเพิ่น ซื้อมาหลายเจ้าก็มีบางเจ้าแซ่บอยู่แต่ว่าเขาก็อยากเฮ็ดสูตรของเขาอยากกินสูตรของเขานะก็เลยมาต้มเอง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอุดรศิลาไปแล้วพี่น้องโอ้เสียดาย กัดบ่ได้พี่น้อง ยันเด้เด้งออก ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบนอุดรมาโดยตลอดขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นอุดรศิลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ